รู้เลยว่าสวยได้ใคร แมท ภีรนีย์ บินลัดฟ้ากลับบ้านเกิด เยี่ยมพ่อที่นอร์เวย์ อากาศน่าอยู่ แมท ภีรนีย์เก็บกระเป๋าเหินฟ้า บินไปบ้านนอร์เวย์เยี่ยมคุณพ่อ ภาพคู่สุดอบอุ่น พ่อลูกสำเนาถูกต้องเป๊ะเลย ได้เวลาออกเดินทางท่องเที่ยวแล้วสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ เธอและเพื่อนๆ ได้บินไปเที่ยวญี่ปุ่น สัมผัสอากาศหนาวๆ และมีภาพสวยๆ มาให้แฟนคลับได้เห็นกันอย่างต่อเนื่อง ต้องบอกว่าเป็นทริปที่แมทดูสวยออร่ามาก ล่าสุดแมท ภีรนีย์ขอเก็บกระเป๋าเหินฟ้าเดินทางไปประเทศนอร์เวย์ซึ่งเป็นบ้านของคุณพ่อนั่นเอง เป็นทริปชิลๆที่ได้พักผ่อนแบบจริงจัง ได้อยู่กับคุณพ่ออย่างใกล้ชิด หลังไม่เจอกันช่วงสถานการณ์ จากภาพแมทได้ถ่ายคู่กับคุณพ่อ เป็นภาพที่อบอุ่นและน่ารักมากๆ หลายคนเห็นแล้วต่างบอกในใจเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณพ่อคุณลูกสำเนาถูกต้องเป๊ะๆเลย ก็ไม่รู้ว่าทริปนี้สงกรานต์เตชะณรงค์หวานใจจะตามมาเที่ยวด้วยหรือเปล่า แมท ภีรนีย์จากนางเอกอยากโดดเข้าวงการอินฟู เน้นขายขำไม่ขายสวย เรียนรู้ทุกอย่างและปรับปรุง ล้านขอพื้นที่ comeback ชีวิตตอนนี้เหมือนได้เกิดใหม่ แต่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์สู้เด็กใหม่ๆไม่ได้ ล้านพร้อมทำตามคำขอคนอยากให้เล่นร้าย เพราะน่าร้าย เล่นเลิฟซีนจริงก็ได้ อยากลองทุกอย่างที่ไม่เคยทำ สงกรานต์ไม่ว่าเริ่มกลับมาออกงานอีเวนต์บ่อยขึ้นแล้วสำหรับนางเอกสาวแมท ภีรนีย์คงไทย ซึ่งเจ้าตัวก็เผยว่าอยากผันเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้าง เพราะตอนนี้กำลังพยายามถ่ายรูปหาคอนเทนต์ทำบ้าง บอกพยายามกลับมาเป็นตัวเอง แต่บางครั้งคนก็อาจจะไม่ชอบ ยังคงพยายามปรับปรุงตัวเองอยู่ ขออนุญาตออกบ้าง อยากแต่งสวยๆ อยากออกกล้อง อยากมีภาพสวยๆ อยากมีคอนเทนต์บ้าง ถามว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแล้วหรอ ดีใจนะที่พูดอย่างนี้ เพราะว่าทุกวันนี้กำลังพยายามอยู่ พยายามหารูป หาเรื่องแต่งตัวเพื่อลงรูป อยากเป็นค่ะ ได้เลยยินดีมากถ้าพี่ๆเปิดโอกาส ก็อยากจะเข้ามาสู่วงการอินฟลูเอนเซอร์ ส่วนจะขายสวยหรือขายขำ เมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วไงดิฉันปีนบันไดไปแล้วไง เรามาขายขำอยู่แล้ว target ขำต้องเป็นเราเท่านั้น เราสายฮาอยู่แล้ว ตัวตนเราเป็นคนกวนๆ แล้วก็ตลกชอบทำให้คนอื่นขำ คนอยากให้กลับมาโบ๊ะบ๊ะเหมือนเดิม ก็พยายาม แต่อย่างที่พี่ๆทราบ ก็คือเกรง เกรงมาก ก็เข้าใจที่มีคนถูกใจและไม่ถูกใจ แต่ก็พยายามทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคน ซึ่งไม่สามารถทำได้ เพราะว่าก็ค่อยกลับมาเป็นตัวเองแล้ว อย่างที่บอกโดยปกติพื้นฐานเราไม่ได้คิดมาก แต่บางทีการไม่ได้คิดมากของเรา คนอื่นเขาไม่ได้ขำด้วย ก็เลยเพลาๆความเป็นตัวเองลง แต่ความเป็นตัวเองก็เป็นตัวเองเนาะ